รักเอาไหม มา เร็วเร็วเร็วป๊าป๊าให้เร็ว เอาไหม
เอา
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรข้างในอยู่คืออะไร คือมันคืออะไรข้างในคืออะไรครับ
มันคืออ่ำมันคืออะไรอ่ะ
เอาลองแกะดูซิมันคืออะไร ดูแกะดิให้ยายดูสิแกะให้ยายดูค่อยๆแกะลง มันคืออะไรครับเนี่ย อยู่ข้างในซองเนี่ย คืออะไรอ่ะ โอ้ มีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า
อืม
มีอีกหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ นี่ซองของมาม่าซองของป๊าป๊าอยู่ข้างบน โอ้ ซองของมาม่า
นี่
อืม
น้อง ป้า ป้องกัน ดูเซเว่น ดูเซเว่น เห็นไหมดูเซเว่นเซเว่น
ได้ตังค์แล้วจะไปไหนคะ
ดูเซเว่น
จะไปซื้อเซเว่นเหรอคะ
ดู กล้วยด้วย
ได้ตังค์แล้วจะไปซื้อกล้วย
อันนี้นี่นี่เงิน ตัก
อ่ะอันนี้ของป๊าป๊าอันนี้ของป๊าป๊านะ
อันนี้ ป้าเอา
เอออันนี้ของป๊าป๊าอันนี้ของป๊าป๊า
อันนี้
อันนี้ของป๊าป๊านะอ่าเก็บก่อนเก็บก่อนนี่ของอันนี้ของป๊าป๊าขางในมีอะไร
อัน้นี้ มีตัง
ใช่เหรอ
ได้
ขอบคุณหรือยังครับ
ขอบคุณ
ครับเลย
ครับ
อ่า ไหนแกะดูสิ มาแกะทางนี้แกะให้ยายดูนี่แกะให้ยายดู ใช่เหรอข้างในมีตังค์ไม่ไม่มีตังค์หรือเปล่า นี่
ณรักจะเอาตังค์ไปซื้ออะไรลูก
ตังค์ไปซื้ออะไรลูก ไหนโชว์ที่โชว์ที่ มีกี่ใบ
จะเอาตังค์ไปซื้ออะไรคะ
เอาตังค์ไปซื้ออะไรครับ
ดูเซเว่น
ซื้อเซเว่น ไปซื้ออะไรซื้อเซเว่นเมื่อคืนบอกจะซื้ออะไรซื้อตับ
อันนี้คือตับ
ตับกับอะไรฮะ
ตับกับเหนียวตับกับเหนียว
ตับกับข้าวเหนียวเหรอ ตับกับเหนียวเหรอ โอ้โห กินกินตับกับเหนียว อืมเยี่ยมเยี่ยม
จำจำ อันนี้ไก่อันนี้ อันนี้ไก่
โอเค เก็บเก็บเก็บก่อนนะเก็บก่อนนะเก็บเก็บเก็บป๊าป๊าเก็บให้ป๊าป๊าเก็บให้
อันนี้ เอาอันนี้
ป๊าป๊าเก็บให้ไง โอเค
บายบา
บ๊ายบาย
ย โอเคบายบาย
ไปละ ได้ตังค์แล้วบ๊ายบาย